สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์และเก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของประเทศไทยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมศาลาพระเครื่องครับเคยพูดถึง องค์พ่อจตุคามไปบ่อยแล้วนะครับวันนี้มาแนะนำฝั่งพระปิดตาพังพระกาฬบ้างนะครับ ก็ผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเอารุ่นไหนมาให้ชมกันดีนะครับเพราะว่า พระปิดตาพังพระกาฬก็ เอาจริงๆก็สร้างน้อยรุ่นกว่าองค์พ่อจตุคามอยู่แล้วนะครับแต่ว่า รุ่นที่นิยมก็จะแพงไปเลยอีกนะครับ <laughs> เป็นหลักแสนซึ่งแน่นอนครับผมไม่มีนะครับก็ เลยเอาแบบรุ่นที่เอ๊ะจริงๆเราเช่าหากันง่ายๆนะครับ ก็เป็นรุ่นเหนือดวงห้าเก้านะครับบางคนก็เรียกปิดตาพังพระกาฬรุ่นสามหรืออะไรก็ตามแต่นะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับที่จะเรียกนะครับ ก็สำหรับอันนี้นะครับเป็น รุ่นเหนือดวงห้าเก้านะครับปิดตาพังพระกาฬนะครับซึ่ง มีช่วงหนึ่งอ่ะ มูลค่าค่านิยมก็สูงขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่ามีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกันนะครับแต่ว่าพระเป็นพระที่พิธีดีจริงๆนะครับสำหรับ พระปิดตา พังพระกาฬเหนือดวงห้าเก้านะครับ ผมขออนุญาตอ่านข้อมูลให้ฟังเอ๊ะทำไมเราถึง ไม่เห็นองค์พระล่ะเนาะนี่ นี่ครับคือผมยังไม่ได้แกะ <laughs> อะไรเลยนะครับต้องขออนุญาตจริงๆนะครับ นี่ ขออย่างนี้เลยดีกว่านะครับในช่วง อ่านประวัติให้ฟังนะครับ งดงาม ขออนุญาตอ่านประวัติให้ฟังนะครับ พระปิดตา พังพระกาฬรุ่นเหนือดวงห้าเก้าศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับ เป็นรุ่นเดียวกันกับ บนคอบิ๊กแป๊ะ ในวงเล็บผบ.ตำรวจ ปลุกเสกถึงสามวาระท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรร่วมปลุกเสกมีประสบการณ์มากมายนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับมีพิธีปลุกเสกหลายพิธีนะครับผมขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับปลุกเสกวาระที่หนึ่งวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าณศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชปลุกเสกวาระที่สองนะครับวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าณวัดคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาปลุกเสกครั้งที่สามวาระที่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าณวัดมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช และปลุกเสกวาระพิเศษนะครับในวันที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตร ทุกวาระที่เสกเป็นวาระใหญ่ทั้งสิ้นรวมถึงวาระพิเศษวาระนี้อธิษฐานจิตโดยท่านเจ้าคุณธงชัยแห่งวัดไตรมิตรความศรัทธานี้ไม่มีใครเกินท่านทั้งต่างประเทศและในประเทศรวมถึงความสำเร็จของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษปีคริสตศักราชที่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก กับผ้ายันแพ้ไม่เป็น พระปิดตาพังพระกาฬรุ่นเหนือดวง ห้าเก้า พุทธคุณครอบจักรวาลช่วยหนุนดวงให้โชคลาภ ปกป้องคุ้มภัยจากสิ่งที่ไม่ดี อีกทั้งยังช่วยเสริมวาสนาบารมีเป็นเมตตามหานิยมศัตรูมาคิดไม่ดีกับเราจะพ่ายแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุดนะครับ ก็คำนิยามสั้นๆนะครับของรุ่นนี้นะครับ มาดูองค์พระกันดีกว่าครับ สำหรับอันนี้เนี่ยเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นเนื้อกระไหลทองกรรมการนะ คือผมอะอย่างรุ่นนี้ผมจะค่อนข้างงงกับเนื้อกระไหลทองกับทองระฆังนะครับอ๋อพระอยู่ในถุงก็จะโฟกัสยากหน่อยนะครับ น่าจะพอเห็นกันเนาะ นี่ครับแต่นี้เป็นซองเดิมๆเลยนะ เดิมๆเขาก็จะซีลมาลักษณะนี้นะครับ มีซีลนะครับนี่กล่องเนาะ กล่องก็จะขึ้นวาระนะครับ เป็นสามวาระนะครับ แต่ว่าจริงๆมีวาระที่สี่นะครับ เป็นวาระพิเศษก็คือท่านเจ้าคุณธงชัย ท่าน เสกให้อีกทีนึงนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับ เรียบๆธรรมดานะครับ อันนี้เลขสวยเป็นเลขที่ผมชอบนะครับสามสองสาม นะครับ ด้านหลังของ รุ่นนี้นะครับ เป็น เลขยันที่ยันดวงนี่นะครับ เป็นดวง เรียกครับคุ้มครองแล้วก็แก้ดวงตกนะครับ ผมเคยให้พี่ท่านหนึ่งที่ที่มีความรู้ด้านด้านโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ ด้านดวงชะตาเนี่ยอ่านให้ฟังว่าเออจริงๆคืออะไรเขาเหมือนกับ มีการวาง วางเลข ยันดวงอะไรอย่างเงี้ยครับ เอา เอาดวงที่ไม่เป็นมงคลไปอยู่ในช่องที่ไม่เป็นมงคลนะครับ เป็นการแก้ดวงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นเนี่ยรุ่นนี้ก็เลยเชื่อกันว่า เสริมดวงโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ชัยชนะทุกประการอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระปิดตาพังพระกาฬอยู่แล้วนะครับ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองดวงตกทำอะไรไม่ขึ้นนะครับ ก็ ถ้าไม่คิดอะไรมากครับ ลองหารุ่นนี้มาเช่าบูชาดูนะครับ เพราะว่า เอาจริงๆอ่ะก็ ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับ ก็ยังเป็นตอนนี้ก็ยังหลักร้อยอยู่นะครับ ถึงแม้ในอดีตจะเคยขึ้นเป็นหลักพันนะครับ นี่ หรือถ้าใครชอบคลาสสิกจะเป็นแบบขยับไปเป็นเนื้อนวะเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอ้พอพระนี่พอพระเป็นเนื้อกระไหลทองแล้ว ส่องยากเนาะอุ้ยโทษทีครับพอเป็นเนื้อกระไหลทองแล้วส่องยากเหมือนกัน ขออนุญาตไม่ลงกล้องนะครับเดี๋ยวจะลงกล้องให้ที่โค้ดอย่างเดียวแล้วกันเนาะ ด้านหน้าก็เป็น องค์พ่อพังพระกาฬนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันดวงยันดวงครับยันดวงนี่จะเป็นยันดวงเดียวกับ พระปิดตาพังพระกาฬรุ่นแรกเนาะแต่ว่า ถ้าเป็นปิดตาพังพระกาฬรุ่นสองเดี๋ยวไว้ผมเอามาให้ชมนะครับก็ ก็จะเป็นยันดวงอีกอีกยันหนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่ยันนี้ครับอันนี้จะเหมือนรุ่นแรกนะครับก็คือถ้าใครไม่มีรุ่นแรกก็ใช้รุ่นนี้แทนไปก่อนได้นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองกรรมการนะครับก็จะมีโค้ดกอไก่ ซึ่งเดาว่าน่าจะมาจากคำว่ากรรมการนะครับอยู่นะครับแล้วก็ มี นี่ครับโค้ดประจำของเหรียญรุ่นนี้ก็คือโค้ดนี้ นะครับ แล้วก็ โค้ดเลขนะครับ ขอบเหรียญก็จะมีเนี่ยครับ ตัวขัดเก็บแต่งของบล็อกนะครับ อยู่แต่จริงๆก็ รุ่นนี้ก็ไม่ได้เล่นหายากนะครับนี่ให้ดูข้างนะครับ ข้างของเหรียญ ตัดเกือบขาดหมดด้านนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับ เหรียญองค์พ่อพังพระกาฬนะครับ รุ่น เหนือดวงห้าเก้านะครับสำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ